เจ็ด ข้อห้ามอย่าทำในวันตรุษจีนนะคะ เริ่มกันที่ ห้ามร้องไห้ คนจีนมีความเชื่อว่าหากร้องไห้หรือเสียใจในวันตรุษจีน จะต้องพบเจอกับเรื่องที่ทำให้เราเสียใจ หรือเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปีนะคะ ห้ามซักผ้า คนจีนมีความเชื่อว่าเทพเจ้าแห่งน้ำเกิดในวันตรุษจีน หากเราซักผ้าจะถือเป็นการลบหลู่เทพเจ้าแห่งน้ำ ดังนั้นเตรียมซักผ้าก่อนถึงวันตรุษจีน หรือจะรวบรวมแล้วซักผ้าหลังพ้นวันตรุษจีนไปแล้วก็ได้นะคะ ห้ามทำของแตก คนจีนยังมีความเชื่อว่าการทำของแตกในวันตรุษจีนนั้น ถือเป็นรางร้าย จะนำพาแต่ความแตกแยก หรือว่าความสูญเสียมาสู่คนในครอบครัวได้ ห้ามไม่ให้ใครยืมเงิน เพราะคนจีนมีความเชื่อว่า อย่าให้ใครยืมเงิน และอย่าพูดว่าไม่มีเงิน ให้ยืมในช่วงวันตรุษจีนค่ะ เพราะถ้าให้ยืมหรืออาจจะถูกยืมไปตลอดทั้งปีเลยก็เป็นไปได้ ถ้าหากมีหนี้สินก็ให้รีบใช้คืน หรือทยอยจ่ายให้เสร็จสิ้นนะคะ ห้ามทำความสะอาดบ้าน ความเชื่อของคนจีนมีอยู่ว่า การทำความสะอาดบ้าน กวาดบ้าน ถูบ้านในวันตรุษจีนนั้น จะเป็นการกวาดเอาโชคลาภ กวาดเอาเงินทองออกไปจากบ้าน ดังนั้น ถ้าทำความสะอาด แนะนำให้ทำล่วงหน้าก่อนถึงวันตรุษจีนจะดีกว่านะคะ ห้ามใช้ของมีคม เพราะคนจีนมีความเชื่อว่า การใช้ของมีคมถือเป็นการตัด หั่น เลื่อยโชคลาภ และความโชคดีออกไปจากชีวิตของเรา และสุดท้าย ห้ามพูดในสิ่งไม่ดี หรือทะเลาะมีปากเสียงกัน คนจีนมีความเชื่อว่า การพูดคำหยาบคาย การพูดสิ่งไม่ดี สิ่งอัปมงคล รวมไปถึงการพูดโกหก และการทะเลาะวิวาท จะนำพาแต่เรื่องที่ไม่ดี สิ่งแย่ๆ เรื่องที่ทำให้ลำบากใจมาสู่ตัวเราไปตลอดทั้งปี เสมือนว่าพูดแล้วสมพรปากตามคำพูดของคนโบราณค่ะ ทั้งนี้ข้อห้ามต่างๆ ทั้งหมด เจ็ด ข้อที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกคนนั้น เป็นเพียงแค่ความเชื่อในเทศกาลตรุษจีนเท่านั้นนะคะ ความเชื่อนี้เพียงแค่อยากให้คนในครอบครัวมีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันนั่นเองค่ะ